สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส Channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ สิบสาม ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด ครับผม มื้อนี้ครับ จะโทรหาพี่ต่ายอลับแลนะครับผมเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามในเด้อครับผม กดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวโทรหาพี่ต่ายอลับแลครับผม โทรหาพี่ต่ายอลับแลนะครับ สำหรับคนที่ถามผมว่าพหัสช่วยตามอาจารย์ต้อยให้หน่อยนะ โค้งสุดท้ายนะ วันเลขออกหรือว่าก่อนวันเลขออกหนึ่งวัน เดี๋ยวผมตามให้ครับผมเนาะ ประมาณสิบห้าหรือว่าสิบหกครับผม เดี๋ยวผมโทรถามอาจารย์ต้อยให้ครับผม เน้นย้ำโค้งสุดท้ายนะครับ ตอนนี้รอก่อนนะครับ โทรหาพี่ต่ายดีกว่าครับ รับสายไหม รับสายหรือเปล่า
สวัสดีค่ะน้องพหัส
สวัสดีครับพี่ต่ายครับ
ลมเย็นชิวๆเลย
ใช่ครับพี่ต่าย เมื่อเช้านี้บ้านผมฝนตกลินด้วยเมื่อเช้าเนี่ย
เออของพี่ต่ายก็ตกน้องพหัสก็ตกเหรอ
ใช่ครับพี่ต่าย ทั้งตกทั้งทั้งทั้งลมด้วยนะ
เออพี่พี่ต่ายก็ฝนตกจ้ะ
คึมคึมเมื่อเช้าเนี่ยอากาศเย็นมากเลยเมื่อเช้าเนี่ย
อืมแต่พี่ว่าอากาศดีมากเลยพี่ชอบชอบเนี่ยหืมตอนเนี้ยไม่มีแดดเลยโหเราก็ลมเย็นชิวๆเลยพี่ต่ายอยู่กลางนา
อ๋อทำอะไรพี่ต่ายปลูกข้าวเหรอ
ก็มามามาตัดตัดเล็มเล็มพวกหญ้าพวกอะไรเงี้ยมาตรวจดูบวบเบิบกำลังออกแล้วก็ไปอะไรนะกระจงกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบเขียวกระเจี๊ยบแดงออกเต็มเลย
อ๋อครับผม นึกว่าไปทำ
ก็มาใส่ปุ๋ยด้วยจ้ะ
นึกว่าทำนา
<laughs> ไม่ได้ทำนา นาทำไม่เป็นให้คนอื่นทำ
อ๋อครับ
ให้คนอื่นทำแล้วเขาก็แบ่งข้าวให้เราครึ่งนึงไงมีแค่สองแปลงเองไม่ได้มีเยอะหรอก
ครับผมพี่ต่าย
พ่อแม่ให้มาแค่นั้นแหละพี่ต่ายอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวจะเอาไปจำนองแล้วเนี่ย
<laughs> ขายทิ้งหมดเลยพี่ต่ายครับผมขายทิ้งหมดเลย
ไม่มีตังค์ ฮะขายทิ้งเลย
ครับผมขายทิ้งหมดเลยครับผม
ไม่เอาไม่เอาหรอกเดี๋ยวปู่มาหักคอ
<laughs>
เดี๋ยวปู่ย่าตาทวดมาหักคออีกอืม
ครับผม
โอเควันนี้พี่ต่ายมีหวยเอ่อ เลข อะไรนะพี่ต่ายบอกน้องผ่านเมื่อกี้
เรียกอะไรพี่ต่ายจำไม่ได้แล้ว
เอาอีกแล้วพี่ต่ายก็ลืมเหมือนกันแล้วเนี่ย ล้างบางชุดล้างบาง
<laughs> อืมครับผม
ชุดล้างบางนะคะวันนี้จะล้างบางกันไปเลยค่ะปีใหม่ทั้งที
ครับพี่ต่ายแล้วพี่ต่ายแล้ว
ล้างบางนะ
แล้วพรุ่งพรุ่งนี้สิบสี่แล้วนะสิบสี่สิบห้าสิบหกพรุ่ง
จ้ะ
อ๋อ
เลขล็อกวงในก็มาก่อนหนึ่งวัน แล้วก็ไอ้อะไรนะ ไม่ไม่อะไรนะ บนล่างเลยนะจำไม่ได้แล้วชื่อชุดอะ
เลข เลขสามหางอะไรนี่แหละจำไม่ได้เลขสามหาง
เออนั่นแหละนั่นแหละ ไม่รับประกันบนล่างอะไรนี่แหละนะ
ครับครับผมใช่ใช่
พี่ต่ายก็จำไม่ได้กันมาหลายชุด
ครับผม
<laughs> โอเค วันนี้นะคะพี่ต่ายจะลงชุดล้างบางนะคะ ล้างบางกันไปเลยอ่ะ
ครับผม
ฟันฟันไปเลยนะคะ เอฟ ซี เตรียมกระดาษปากกาจดหรือยังคะ
ครับผมพี่ต่าย
เตรียมกันหรือยังเอ่ย โอเค พร้อมนะจ้ะ ชุดล้างบางนะคะ
ครับผม
เป็นงวดสิ้นปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะ
ครับ
เตรียมกระดาษปากกาจดนะคะ ฟันเม็ดเดียวเสียวบนโชโชโชนะคะ
ครับผม
ฟันแปดค่ะ
บน วิ่งที่แปดครับผม
ใช่แล้ว สาวลับแลฟันไม่เหมือนใครนะคะ ฟันแปดนะคะ
ครับ
<coughs> เดี๋ยวเสียงไม่ค่อยดีกับแอมก่อน <coughs> อ่า
<laughs>
ห้าแปดสามค่ะ
ห้า แปดสามครับ
แปด สามค่ะ
ครับผม
ห้าแปดเจ็ดค่ะ
อะไรนะพี่ต่าย
ห้าแปดเจ็ดค่ะ
ห้าแปด เจ็ดครับ
ค่ะ อย่าลืมเล่นติดกันไว้นะคะ กับหกประตูนะคะ เล่นกันไว้ตัวละสิบบาทก็ยังดีนะคะ เพราะว่าพี่ต่ายก็ไม่รู้หรอกว่าเลขจะออกอะไร แต่พี่ต่ายก็หาแนวทางดีๆมาแบ่งปันนะคะ ชุดล้างบางนะคะ โอเค
ครับผม
แปดสามแปดเจ็ดค่ะ
แปดสามแปดเจ็ดครับ
ใช่แล้วบนนะคะนี่นะคะ ต่อไปล่างนะคะ ชุดล้างบางนะคะ ฟันเม็ดเดียวเสียวล่างโชโชโช ฟันสองค่ะ
ล่างฟันที่สองครับ
ถูกต้องค่ะ อ่า มีสองตัวนะคะ สองชุดนะคะ เล่นหวยไม่กลับตับแตกนะคะ
ครับ
ล่างนะคะ ฟันสองนะคะ สองสี่ค่ะ
สองสี่ครับ
สองเก้าค่ะ
สองเก้าครับ
ค่ะ แค่นี้แหละ
สองสี่สองเก้า
สายวิ่งสายลูดจัดไปเลยค่ะ
อ๋อครับผม
ชุดล้างบางนะคะ รวยแน่ๆงวดนี้เชื่อพี่ต่าย
ตรงตรงกันอยู่นะสองหลายเจ้าอยู่พี่ต่าย
เหรอ
ใช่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 
เออ พี่ต่ายไม่เคยดูคลิปใครเลยเนี่ย
ตรงกันมะในช่องผมงวดนี้เด่นที่สองล่างนะ
เหรอ
ใช่ใช่
อ้าวเอาละสิ เอาละสิ เอาละสิ แตกแน่ๆในชุดล้างบางพี่ต่ายอ่ะ
ครับผมพี่ต่าย
ขอย้ำ เอฟ ซี นะคะ เล่นกันไว้นะคะ กับหกประตูนะคะ สองชุด สองชุดบนหก สักตัวละห้าบาทสิบบาทนะคะ ลองดูรับรองรวยแน่นอนค่ะ ก่อนสิ้นปี อยากให้ เอฟ ซี มีตังกลับบ้านเที่ยวปีหมงปีใหม่กันเนาะ ไปไหว้พ่อไหว้แม่ไป
ครับผม
พบปะสังสรรค์กันนะคะ
เดี๋ยววันวันนี้พี่ต่ายจะไปเที่ยววันนี้นะ
วันนี้พี่ต่ายจะไปธุระในเมืองอยู่พี่ต่ายกำลังมาใส่ปุ๋ยใส่อะไรเสร็จเดี๋ยวจะไปในเมืองก็รออัดคลิปกับน้องพหัสนี่แหละ
อ๋อแต่ว่าวันนี้ผมจะไปเที่ยวที่เชียงคานวันนี้นะ
เหรอโอ้โหน่าอิจฉาจังเลยครอบครัวหรรษาเนี่ย
ใช่ใช่เดี๋ยว เที่ยงเที่ยงแหละพี่ต่ายเดินทางเที่ยงเที่ยงแหละเที่ยงเที่ยงเดิน
เหรอกี่ชั่วโมงถึงคะ
ประมาณสามสี่ชั่วโมงไกลเหมือนกันนะพี่ต่าย
โอ
ไกล้ไกล
ไกลเหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่ไกลเหมือนกัน
อืมแล้วน้องพหัสขับรถคนเดียว
ใช่ครับ ก็ไปไปหลายไปเยอะพี่ต่ายทั้งเดือนสกาวด้วยรถเดือนสกาวด้วยหลายคันอยู่
อืมอ่ะงั้นก็ อ๋อเหรอเหรอเออรถเจ๊แดงด้วยใช่ไหม
ครับผมใช่ครับ
อืมจ้ะจ้ะขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ
ครับผมพี่ต่าย
แล้วก็อย่าลืมอย่าลืมกินยาบำรุงสุขภาพผู้ชายพี่ต่ายด้วยเราจะได้ขับรถได้กระปี้กระเป๋ากระฉับกระเฉง
<laughs>
<laughs> จะได้มีแรงฮึดโอเคนะคะ
ครับพี่ต่ายครับ
สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากเออลืมพูดลืมพูดน้องมาดใครที่เรียนหวยหุ้นเหรอหวยรัฐบาลหวยอะไรกับพี่ต่ายเรียนสูตรที่พี่ต่ายบอกว่าวินห้าตัวน่ะตอนนี้ก็มีคนเข้ามาสมัครเรียนเยอะแล้วนะ
อื
อืมเพราะว่าถ้าใครอยากรวยรายวันก็เข้ามาสมัครเรียนได้นะคะไม่ใช่แต่หวยหุ้นอย่างเดียวนะคะหวยรัฐบาลด้วยค่ะแล้วจำได้ไหมว่างวดที่แล้วอ่ะพี่ต่ายวางในในห้อง
มครับผม
วี ไอ พี <coughs> โอ้ยเจ็บคอพูดมาก <coughs> ในห้อง วี ไอ พี ของพี่ต่ายแตกสามตัวพี่ต่ายพี่ต่ายส่งให้น้องผัดดูจำได้ไหม
อ่าชุดสามตัวใช่ไหมครับ
มาครบบนอ่ะมาครบบนพี่ต่ายอ่ะ
อ๋อจำได้จำได้จำได้มาครบบน
ใช่ใช่พี่ต่ายแตกสามตัวด้วยนะแต่ว่าออกตัวโต๊ดนั่นเองค่ะนั่นแหละอืมพี่ต่ายไม่ได้โกหกนะในห้อง
ครับผม
วี ไอ พี พี่ต่ายมีทั้งหมดสี่ร้อยกว่าคนอีกห้องนึงมีสองร้อยกว่าคนค่ะพี่ต่ายวางชุดมาครบบนแตกสามตัวค่ะถ้าใครอยากเข้าห้อง วี ไอ พี พี่ต่ายนะคะทักพี่ต่ายมานะคะเพียงซื้อสินค้าพี่ต่ายก็ได้เข้ากลุ่มฟรีแล้วค่ะ
ครับพี่ต่ายครับ
เป็นช่วงโปรโมชั่นปีใหม่นะคะโอเคเบอร์โทรพี่ต่ายนะคะศูนย์เก้าสี่สองสามหกหนึ่งสี่หกสี่ค่ะ
ศูนย์เก้าสี่สองสามหกหนึ่งสี่หกสี่ครับ
ศูนย์เก้าเจ็ดสองสามหนึ่งสี่หกสี่หนึ่งค่ะ
ศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์สองหนึ่งสี่หกสี่หนึ่งครับ
ไม่ใช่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 
<laughs>
ศูนย์ ศูนย์เก้าเจ็ดค่ะ
ศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์สองหนึ่ง
ศูนย์สองหนึ่งสี่หกสี่หนึ่งค่ะ
สี่หกสี่หนึ่งครับใช่ครับ
ใช่เบอร์โทรพี่ต่ายต้องมีสี่มีหกมีหนึ่งนี่แหละ
ครับผม
โอเคค่ะถ้าใครสนใจจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี พี่ต่ายก็ทักมานะคะ อืมมามามาครบบนพี่ต่ายแตกสามตัวนะวันนี้ก็แตกอีกค่ะโอเค
ครับผม
จ้ะ โอเคแค่นี้แหละเนาะค่ะสุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากขอให้
ครับพี่ต่ายครับ
เอฟ ซี ที่ติดตามน้องหมัดกับพี่ต่ายหมดหนี้หมดสินละกินละใช้รวยๆเฮงๆสุขภาพแข็งแรงขอให้น้องหมัดเดินทางโดยปลอดภัยนะคะ
ครับพี่ต่ายขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เว้าเก่งมากเลยครับผมเนาะพูดเก่งมากเลยพี่ต่ายเนี่ยโอ้โหสมเป็นแม่ค้าครับผมเนาะแม่ค้าออนไลน์ครับผม เว้าเก่งมากครับ ขายทุกอย่างพี่ต่ายครับผม มื้อนี้คลิปนี้ครับผม จะมีแนวทางของพี่ต่ายอลับแลครับผมมาฝากตอน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะเป็นชุดล้างบางนะครับ บน วิ่งที่แปดครับเดี๋ยวขึ้นหน้าจอนะครับผมเดี๋ยวมือนี้ครับผมขอเว้าแป๊บนึงครับผมเนาะ <coughs> วันนี้ตอนเที่ยงครับจะเดินทางไปที่ เชียงคานครับผมเนาะ จะไปเที่ยวเชียงคานครับผมเพราะว่า เพราะว่าบ่ได้ไปมาสองปีแล้วครับผมเนาะปกติครับผมเราจะไปทุกปีนะครับตั้งแต่ผมอยู่บ้านนะครับผมเนาะจะไปทุกปีแต่ว่าไม่ได้ไปสองปีแล้วครับ เพราะว่าครับผมเนาะไปก็มีแค่หมองเก่าเคยไปเที่ยวมาแล้วครับผมเนาะแต่ว่าปีนี้จะลองไปดูนะครับที่เชียงคานครับผม ชุดล้างบางของพี่ต่ายอลับแลนะครับผม บนวิ่งที่แปดครับบนวิ่งที่แปดครับขึ้นหน้าจอนะครับ ชุดสามตัวครับห้า แปด สามครับห้า แปด สามครับแล้วก็ห้า แปด เจ็ดครับห้า แปด เจ็ดครับ บนชุดสองตัวครับแปด สาม แปด เจ็ดครับ แปด สาม แปด เจ็ด ห้า แปด สาม ห้า แปด เจ็ดนะครับล่างวิ่งที่สองครับสอง สี่แล้วก็สอง เก้านะครับสอง สี่แล้วก็สอง เก้านะครับ กับประมาณนี้ครับผมเนาะ กับสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงสำหรับคนที่รอให้ผมตามอาจารย์ต้อยโค้งสุดท้ายรอก่อนนะครับไม่วันที่สิบห้าหรือว่าสิบหกนะครับ ก็จะลงให้ เอฟ ซี ทางช่องเน้นย้ำโค้งสุดท้ายครับผม กับประมาณนี้ครับผมกับสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม